13:30 น.เริ่มด้วยแผ่นดินไหว 7.5 ริกเตอร์ที่พม่าตอน 13:20 น.แล้วลามมาถึงประเทศไทย 13:30 น.ณ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ว่าด้วยวิชาฮวงจุ้ยนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ การบอกที่มาของยุค 9 นี่นะเริ่มประเดิมแล้วนะครับ นับจากนี้ไปเนี่ยยุค 9 ก็จะระเบิด แล้วก็ทิศทางของยุค 9 นะฮะ ก็จะอยู่ประมาณ 8 ทิศที่เป็นหลักๆ ก็ระเบิดทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยเราเรียกมังกรทอง แล้วก็ส่งผลไปนู่นนะฮะทิศตะวันออกเฉียงใต้เพราะมันตรงข้ามกัน แล้วก็ทิศใต้นะครับ แล้วมาทิศเหนือฮะแล้วมาตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วมาตะวันตก แล้วมาตะวันออกทั้งหมด8ทิศนะครับ ดังนั้นเนี่ยนับแต่ปีนี้ไปนะครับ ที่ดินในประเทศไทยอ่ะราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบประเภทพลิกล็อกกันมากมายเลยนะ แล้วตำแหน่งที่จะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่กับทะเลนะครับ ผลอยู่ที่ราศีกรกฎ เพราะวันนี้ 13:30 น.เนี่ยผูกดวงขึ้นมาแล้วครับ ตกราศีกรกฎนะครับ แล้วก็ธาตุน้ำในราศีมีนมีดาวต้อง5ตัว และจันทร์ดับด้วยวันนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยจะส่งผลให้ราศีแต่ละราศีนะ ก็มีผลกระทบต่อไปในอนาคต แล้วผมจะออกมาพูดรายการเรื่องลัคนาราศีต่างๆ หลังจากเกิดแผ่นดินไหว แต่วันนี้ขอพูดเรื่องฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมโหฬารนะครับงั้นบ้านใครเนี่ยที่อยู่ทางทิศใต้ก็ดีเหนือก็ดีตกก็ดีออกก็ดี ทิศเฉียงทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็ดี ตกเฉียงเหนือก็ดี แล้วทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วออกเฉียงเหนือก็ดี8ทิศหลักๆนะครับ พลังมังกรได้เปลี่ยนแล้วนะครับในยุค 9และในยุค 9 นี้ก็ทุกท่านก็ควรจะสังเกตดีๆนะครับ ว่าบ้านของท่านเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง สมควรจะเชิญสินแสหรือมาปรึกษาสินแสนะฮะว่าทิศบ้านเนี่ยห้องนอนถูกไหมครัวดีไหมโต๊ะทำงานถูกไหมนะครับ แต่ฟันธงเลยนะครับธาตุน้ำนี่นะเพราะราศีกรกฎเนี่ยผูกดวงขึ้นมาในเวลา 13:30 น.เนี่ยราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีน นะสามราศีนี่นะส่งผลให้ประเทศไทยท่าน้ำเกาะต่างๆนะที่ดินตามเกาะจะรวย จะมั่นคงจะมีคนมาเที่ยวเยอะแยะนะครับ เตรียมตัวเปลี่ยนอาชีพเป็นไกด์ได้แล้ว แล้วไม่ก็เปิดโฮสเทล นะทำห้องเช่าตามเกาะต่างๆนะ
ทิศที่แผ่นดินไหวเกิดขึ้นคือทิศอะไร
ทิศที่แผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะที่บอกไปนะครับคืออยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไทย ซึ่งอยู่ในพม่า นะครับ พูดง่ายว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นทิศมังกรทองนะครับหรือก็ทิศเคียง นะเคียงส่งพิงเคียงหันไปหาส่ง ดังนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี่จะส่งผลเราในอนาคต 20 ปี และ 20 ปีนี้นะก็จะบอกถึงว่าบ้านแต่ละทิศ ในกรุงเทพในประเทศไทยนี่นะ ก็ควรจะมาตรวจฮวงจุ้ยว่าทิศของคุณนะมีพลังไหม แล้วก็ นอกจากมีพลังหรือไม่มีพลังนะครับการเปลี่ยนแปลงของมังกรเนี่ยก็เรียกมังกรพลิกแผ่นดิน ส่งผลให้ ธาตุน้ำ ในประเทศไทยก็คือกรกฎมีนพิจิกนะครับ ที่ดินที่อยู่ติดน้ำราคาจะแพง โดยเฉพาะทิศตะวันตกเฉียงเหนือ315องศานะครับทิศเคียงกับ ทิศไหนะครับสองทิศนี้นะราคาเนี่ย จะขึ้นอย่างน่ากลัวเลยนะครับและใครอยากจะเก็งที่ดินซื้อที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือไว้นะครับ แล้วตกเฉียงเหนือเนี่ยอยู่ทางไหนเอ่ยระยองไปถึงเมืองกาญหรือเปล่านะลองดูนะนั่นทิศตะวันออก ถ้าตกเฉียงเหนือน่าจะไปทางทิศตะวันตกกินมาทางเหนือนะครับไปทางใกล้ๆพม่าแถวนั้นแหละ แต่ในกรุงเทพ เราก็ยึดติดทิศของบ้านนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นโซนไหน ฮะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงขององศาของบ้านเนี่ย เราก็ควรจะเตรียมมาดูว่าเตียงนอนที่นอนมา 20-30 ปีเนี่ย ควรจะขยับไหมโต๊ะทำงานควรจะขยับหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แล้วถ้าจะซื้อบ้านหรือจะสร้างบ้าน ก็ควรจะปรึกษาสินแสนะครับเพราะว่า ลักษณะของทิศชัยภูมิมันเปลี่ยนไปแล้ว ดังนั้นน่ะอยากให้เรียนทุกท่านทราบว่า กรณีเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยงวดนี้ มีผลทำให้ นะฮวงจุ้ยเปลี่ยนแปลงเยอะ รวมไปถึงธุรกิจ นะธุรกิจการท่องเที่ยวก็จะระเบิดอีกทีหนึ่งนะฮะ ธุรกิจของการเปิดโฮสเทลเปิดรีสอร์ทเปิดบ้านเช่าก็จะมานะครับ รวมไปถึง ฮวงจุ้ยในกรุงเทพ ที่มีตึกนะก็ตึกตัวนี้มีผลนะครับตึกอันไหนที่กระจกล้อมรอบเลยนะครับเป็นตึกยุค 9ตึกสูงสูง แถวรัชดาก็จะรุ่งนะครับสุขุมวิทก็จะรุ่งมานราธิวาสก็จะรุ่ง รุ่งเรืองนะครับ ยาวเลยนะครับถึงพระราม 3แล้วก็พระราม 4นะตรงท่าเรือ ยาวออกไปนู่นตัดคลองเตยออกไปนู่นนะครับอะไรกล้วยน้ำไทยแต่นั้นออกไปสุขุมวิทนะฮะ แล้วยาวกลับมาที่เยาวราช หัวลำโพง ผมว่าหัวลำโพงเนี่ยสถานีรถไฟเก่าต้องมีการผ่าตัดอะไรบางอย่างแล้วฮะ ใครมีที่ดินมีบ้านอยู่แถวหัวลำโพงแล้วเยาวราชนะกอดไว้แน่ๆนะครับ คุณรวยแน่นอนเลย นะ รวมไปถึง การแผ่นดินไหวงวดนี้เกิดที่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นธาตุน้ำเพราะงั้นผมคิดว่า กทมคงจะมีนโยบายเกี่ยวเรื่องน้ำในกรุงเทพแบบให้น้ำสะอาด นะครับ ถ้าน้ำสะอาดเนี่ยการเงินก็จะร่ำรวย ประเทศไทยกำลังก้าวสู่ความมั่งคั่งเศรษฐีในอนาคต ประเทศเศรษฐีประชาชนก็ต้องเศรษฐีไปด้วย นะ ดังนั้นผลต่อเรื่องที่เกิด คุณนะครับลูกหลานคุณก็จะร่ำรวยไปด้วยนะครับเพราะในนี้บอกว่า ยุค 9ได้มาเยือนเราเรียบร้อยแล้วและ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าผลกระทบจากฮวงจุ้ย ต่อไปก็ จะไปกระทบถึงลัคนาของราศีต่างๆนะแล้ว ผมจะมาพูดในอนาคตข้างหน้านะครับ บัดนี้
บ้านที่สร้างปี67ถือว่าเป็นยุคเก้าหรือเปล่า
บ้านที่สร้างปี 67 นั้นเนื่องจากเกิดแผ่นดินไหวปั๊บพลังได้เปลี่ยนเป็นยุค 9 ทันทีครับ ที่ผ่านมาปี 6660 เหลือ5 กว่าเนี่ยยุค 8 ยุค 7 เนี่ย การ เกิดแผ่นดินไหวงวดนี้ มังกรพลิกทั้งหมดเปลี่ยนเป็นยุค 9 หมดเลยครับอัตโนมัติ ไม่ต้องห่วงครับปัจจุบันนี้ถ้าจะดูฮวงจุ้ยอายุ 9 มาดู
บ้านที่สร้างปี66
ก็จะเปลี่
เป็นยุคเก้าไหม
ยนยุค 9 ครับ
ถือเป็นยุคเก้าไหม
ถือเป็นยุค 9 ครับแต่ต้องมาดูองศานะครับว่าองศาคุณน่ะได้พลังมังกรยุค 9 ไหม
ยุคเก้าคืออินเดียใช่ไหม
ยุค 9 ทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับอยู่ที่ไหนของประเทศไทยอินเดียเปล่า ไปเช็คดู ตกเฉียงเหนือ แล้วก็ทิศใต้ นะครับ
บ้านที่สร้างในยุคแปดถ้าเปลี่ยนมาเป็นยุคเก้าแล้วต้องทำอะไร
ก็ให้
ย้ายบ้าน
ไม่ต้องย้ายใช้บ้านเก่าได้ครับเพียงแต่ว่าจะต้องให้ซินแสมาตรวจมาเช็คหน่อย ก็ไม่มีอะไรมาก
ปี2547เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ใช่หรือไม่
นั่นก็ไม่มีผลอะไรมากนะครับเพราะว่ามันในช่วงนั้นมันเป็นยุค 8 และการเวลาเปลี่ยนไปนะครับต้นไม้ก็โตขึ้นเปลี่ยนขึ้นสายน้ำก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนมาบ้านก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยตามสิ่งแวดล้อม ดังนั้นคุณไม่ต้อง เสียใจแล้วตกใจนะครับว่าบ้านจะได้ยุคเก้าไหมปัจจุบันเนี่ย เปลี่ยนไปตามกาลเวลาครับคนยังเปลี่ยนเลย เกิดมา1 ขวบตอนนี้20 ขวบคนจะโตขึ้นแล้วเปลี่ยนขึ้นดังนั้นเนี่ยบ้านก็เหมือนคนนะครับ เปลี่ยนไปตามเวลากับสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าคุณจะสร้างบ้านปีไหนปีไหนยุค6ก็ดียุค7ก็ดียุค8ก็ดี มาปีนี้แผ่นดินไหวเป็นตัว confirm ว่าบ้านคุณเปลี่ยนเป็นยุค9แล้วงั้นต้องรีบมาเช็คนะครับ เผื่อทิศที่คุณอยู่เนี่ยมันอาจจะ ไม่มีผลดีกับยุค9จะได้เปลี่ยนไวๆ
ในศาสตร์ดาวเก้ายุค ถ้าเอามานับแล้วในเชิงแผ่นดินไหวจะเกิดเหตุการณ์อะไรคะ
ศาสตร์ดาวเก้ายุคนะครับถ้าในเชิงแผ่นดินไหวเนี่ย จริงๆเนี่ยพอยุค9เข้ามานะครับเลข3อยู่ที่ตะวันออกเฉียงเหนือ หันตกเฉียงใต้ จริงๆเลข3ก็คือเป็นดาวธาตุไม้นะครับไม้ลงดินพอออกเฉียงเหนือตกเฉียงใต้เนี่ยเป็นธาตุดิน อาทิตย์คุงอาทิตย์กึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีเขาที่จะแผ่นดินไหวมานานแล้วเพราะว่าไม้ลงดินดินสะเทือนดินเคลื่อนไหวนะดินก็แหกออกมานะตามธรรมดาแหละครับ แต่ทีนี้ไอ้ตัวที่มันเกิดขึ้นไปเกิดที่พม่า ผมคิดว่าพม่ารัฐบาลพม่าจะมีการผ่าตัดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ นะจากผมว่าจากคอมมิวนิสต์อาจจะไม่เป็นคอมมิวนิสต์ละมันเริ่มเปลี่ยนไปละ นะเพราะว่าแผ่นดินไหวที่พม่าเป็นตัวบอกว่ามังกรได้เปลี่ยน ได้พลิกนะพลิกกลับมาแล้ว
ถนนพระรามสองที่กลายเป็นคลื่นยุบตัว เกิดจากอะไรคะ
คือพระรามสองเนี่ยเราเรียกเขาเรียกมังกรพลิกตัว นะฮะดินน่ะมังกรดินพลิกตัวเป็นสัญญาณบอกว่า ดวงดาวยุค8ได้หมดไปยุค9กำลังมาแทนที่ครับ
แล้วสะพานสูงต่างๆที่ทรุดลงไปจากแผ่นดินไหวอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงคะ
อ๋ออันนั้นมันเรื่องของแผ่นดินแล้วครับมันเป็นเรื่องของการก่อสร้าง แต่ตัวนี้เรียกว่า supernatural นะเพราะว่าฮวงจุ้ยเกี่ยวเรื่องธรรมชาติตัวนี้จะเป็นตัวบอกเหตุ ว่าในอนาคตจะจนหรือจะรวย ประเทศไทยผมว่าประเทศไทยรวยนะรวยที่ดิน
มีแอเรียตรงไหนแนะนำไหมคะแผ่นดินไหวที่พระรามสองดับไปแล้วแล้วก็ จตุจักรตึกถล่มอันนี้อาจารย์คิดว่าไงคะ
เกี่ยวกับเรื่องแอเรียนะครับที่ดินน่ะผมว่ายึดกรุงเทพเป็นหลักไว้ดีกว่านะครับถ้าต่างจังหวัดก็ต้องลงใต้ไปนู่น กระบี่ชุมพรลงไปแถวนราธิวาสลงไปถึง น่าจะเป็นภูเก็ตนะแถวมันตรงข้ามกับตะวันตกเฉียงใต้ไง คือตกเฉียงใต้กับออกเฉียงใต้ออกเฉียงใต้เนี่ยกับออกเฉียงเหนือนะครับ มันจะ opposite กันมันจะเกี่ยวพันกันนะครับ ดังนั้นฟันธงนะครับประเทศไทยเนี่ย ที่ดินจะบูมแล้วก็เกาะจะแพงอย่างนี้ดีกว่า คอนโดก็จะขึ้นเยอะขึ้น
ในสมัยก่อนศาสตร์ฮวงจุ้ยที่พูดเกี่ยวกับแผ่นดินไหวกับปัจจุบันแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
สมัยก่อนนี่เขาพูดฮวงจุ้ยในสไตล์วิทยาศาสตร์นะครับ earthquake นี่นะ แต่ในปัจจุบันเนี่ย ได้แปลศัพท์หรือว่าแปลเหตุผลออกไปต่างๆนานาตามคนคิด นะครับ ถ้าเบื่อไปทาง โบราณกาลมาก็ถ้าทางสายฮวงจุ้ยก็เรียกมังกรพลิกตัว แล้วถ้าตามสายดาวเหินดาวก็ยกก็เรียกลมหายใจมังกรได้เปลี่ยนแบบนี้ ดังนั้นเหตุผลแต่ละคนมันจะแตกต่างกัน แต่เอาเป็นว่าเรารู้กันว่าตอนนี้ confirm ฟันธงยุค 9 มาแล้ว ผมว่าเราจะต้องเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เร็วๆนี้เรื่อง แผ่นดินไหวไปประเทศไทยเนี่ยมีผลต่อจากราศีอะไรบ้าง
ท่านใดมีคำถามหรือเปล่า
ท่านใดมีคำถามไหมครับ ถามมาได้นะครับ
อาจารย์มุ่งพูดต่อเลยพูดไปเรื่อยพูดอะไรก็ได้
เอาเป็นว่าผมก็จะสรุปเลยนะครับยุคใต้ยุค 9ที่ในรอบ 10-20 ปีมานี้ประเทศไทยยังไม่มีการแผ่นดินไหวขนาดนี้งวดนี้เป็นการเตือนนะครับมังกรได้เตือนประเทศไทย ว่าเตรียมตัวมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทันด่วน นะครับมฤตยูร่วมพฤหัสในราศีพฤษภนี่นะครับธาตุดินนี่แหละ วันนี้ดาวจันทร์ดับนะครับดาวจันทร์ไปร่วมอาทิตย์ดับ พลังงานดาวจันทร์ไม่มีอะไรเลย มีผลกระทบต่อประเทศไทยทางด้านราศีมีนคือลับๆไม่ได้คือลับๆเงียบๆในราศีมีนในปัจจุบันก็มีดาว 6แล้วก็ดาว8ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์เนี่ยแล้วมาดาวจันทร์8 6ดาวใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับ เพราะงั้น
ท่านที่เพิ่งเข้ามาอยู่ตรงไหนกันบ้างต้องชวนคุย
ท่านที่เข้ามาฟังผมพูดนะมีอะไรถามมาได้เลยนะครับ ว่าเดี๋ยวจะตอบให้กระจัดกระแจ้งนะครับไม่มีความลับสอนตอบไม่ได้ผมตอบหมดแล้วฮะ มีไหมครับ
ลงไลน์
อ๋องั้นโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวอีก โปรดติดตามครับผมจะพูดจากราศี12ราศีในช่วงแผ่นดินไหวนี่ใครจะเป็นอะไรบ้างใครจะรวยบ้าง นะฮะใครจะรวยจะจนนี่เดี๋ยวจะให้คำตอบ พรุ่งนี้นะ